งไปหา พูนน่ะ ปู่พุ่นน่ะ ปู่จัน
ใส่
ปู่จันอยู่วัดศูนย์ไหม
วัดศูนย์
อืม
วัดศูนย์กับพากจากกันมา
ภาคจากกันมา
เออจาก พุ่นมาอยู่พี่
เออ
บ่ได้กลับคืนไป
เออมื้อนี้ล่ะสิพาขึ้นไปยามเพิ่น
อยู่ยังอยู่คือเก่าบ่
บ่เพิ่นบ่ยั่งแล้ว
ฮะ
เพิ่นไปนำพญาหนอมแล้ว ก็เลยสิแต่งอันนี้ไปให้เพิ่นนี่
เป็นหยังคือไปแต่งให้เพิ่น
เออเพิ่นอยากได้ เพิ่นอยากได้ว่าคันได้อันนี้นี่เพิ่นว่ายายสวนนี่สิเศร้าเจ็บเศร้าป่วยเลย เศร้าเจ็บเศร้าป่วย จื้อได้เบิดเคยท่องอันไหนได้ก็สิได้คือเก่า
มันบ่ได้ขายได้ว่าแต่มันเลยลืม
นั่นละ ต้องเอานี่ไปถวายปู่จันทร์ก่อน คันอันนี้ถวายปู่จันทร์มันสิขึ้นมาเบิดเลย เออสิบ่เก็บบ่ป่วยบ่นั่นเลย
โมตัสสะ
เออ
ภะคะวะโต
เออ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ